ผมชื่อกรกฎเกตชุมพลครับ ตอนนี้เป็นผู้จัดการส่วนบริหารการขนส่งผลิตภัณฑ์หล่อลื่น บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีก หรือว่า OR ครับผม
ครับก็ชื่อละวิวัฒน์วัฒนาเบ้ครับก็อยู่ขนส่งหล่อลื่น OR ครับ
ในส่วนของตัว OR และในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์หล่อลื่น PTT Lubricants นะครับ เราก็ได้รู้จักกับทาง APX มาสักระยะหนึ่งนะครับ จากการที่ APX ได้เข้ามานำเสนอการให้บริการการขนส่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็ได้มีการพิจารณาเรื่องของตัวศักยภาพนะครับ เรื่องของต้นทุนราคาเนี่ยทำให้เราพิจารณาเลือกใช้บริการครับ ในส่วนของตัว PT Lubricants เองเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการขนส่งครบทุกโหมดนะครับ ทั้งในส่วนของตัว Full Truckload นะครับ ทั้ง LTL และในส่วนของตัว Next Day นะครับ รวมถึงการขนส่งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเราได้พิจารณาร่วมงานกับทาง APX เนี่ยในด้านของตัว LTL เป็นเบื้องต้นครับ สิ่งที่ประทับใจมากเลยก็คือเรื่องของระบบนะครับ เนื่องจากว่า APX เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่มีการพัฒนานะครับ แล้วก็เรารู้จักกับทาง APX โดยผ่านทางกองทุนที่ OR เราไปลงทุนในสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพ ซึ่ง APX ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ทางกองทุนของทาง OR หรือที่เรียกว่า Onson เนี่ยได้ไปลงทุนนะครับทำให้สิ่งที่เราได้สัมผัสหรือว่าเราได้รับข้อมูลจาก APX เนี่ยก็เป็นเรื่องของตัวระบบแพลตฟอร์มและระบบดิจิทัล Data ต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สามารถส่งได้อย่างฉับไวแล้วก็มีความแม่นยำแล้วก็ทำให้เราพัฒนาด้านการขนส่งได้ครับ
ถ้าพูดในเรื่องความประทับใจของ APX เนาะก็เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาการปรับตัวได้อย่างรวดเร็วเนาะก็ในช่วงแรกๆเนี่ยด้วย Product ของ Lubricant ของ OR เนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายหน้าตาคล้ายกันบ้างกล่องคล้ายๆกันถ้าไม่คัดแยกให้ดีเนี่ยก็อาจจะส่งผิดส่งถูกเนาะก็อาจจะส่งผลต่อ lead time ในการจัดส่ง ซึ่งพอทาง APX ได้รู้ปัญหาเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยกับทาง OR ทำความเข้าใจครับแล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วเนาะหลังๆมาก็สามารถจัดส่งได้ตาม lead time ครับแล้วก็จัดส่งได้ถูกต้อง
ก็แน่นอนครับในธุรกิจโลจิสติกส์ณปัจจุบันเนี่ยเรื่องของข้อมูลการขนส่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเรียกว่าต้อง real time นะครับแล้วก็สามารถเอาพัฒนาต่อยอดได้ ซึ่งแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมีระบบหลังบ้านที่แตกต่างกันนะครับในส่วนของทาง OR เองเนี่ยเราก็มีระบบ SAP ที่เป็น backbone เป็นระบบดิจิตอลอยู่หลังบ้านนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการพัฒนาระบบ Warehouse Management System หรือ WMS แล้วก็ระบบ Transportation Management System หรือ TMS นะครับเพื่อให้บริการกับทางลูกค้านะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยระบบต่างๆที่ทาง OR มีก็สามารถเชื่อมโยงนะครับกับทางระบบหลังบ้านนะครับของทาง APX ได้อย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับทำให้เราสามารถวางแผนการขนส่งนะครับบริหารการจัดส่งแล้วก็ติดตามสถานะการขนส่งรวมถึงเอาข้อมูลที่ได้ส่งไปเรียบร้อยเนี่ยเอามาวิเคราะห์พัฒนาเรื่องระบบโลจิสติกส์เพื่อเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้าได้นะครับ
ด้วยตัวแพลตฟอร์มอะครับก็ที่เชื่อมต่อกับทาง OR ของ APX เนาะก็ค่อนข้างใช้ง่าย user friendly มี progress งานของแต่ละ progress อะชัดเจน แล้วก็มีรูปภาพแนบ สามารถติดตามได้อย่างแบบว่าดูได้อย่างละเอียดครบถ้วนนะครับ
ก็ในส่วนของ APX เนี่ยคือมีจุดแข็งในส่วนของตัวระบบหลังบ้าน แล้วก็นอกจากนี้ก็มีเรื่องของทีมงานนะครับ เพราะว่าในการขนส่งทุกครั้งเนี่ยนะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะมีปัญหานะครับ แต่บริษัทก็จะมีข้อจำกัดนะครับหรือลูกค้าต่างๆเองก็จะมีข้อจำกัดที่แตกต่างกัน ซึ่งตรงนี้ทีมงานของ APX เนี่ยเข้ามาติดตามปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาทั้งหน้าบ้านและก็หลังบ้านได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางบริษัทเองเนี่ยก็มีความประทับใจในเรื่องของการให้บริการนะครับแล้วก็ระบบที่เราใช้เนี่ยก็มีความเสถียรแล้วก็ข้อมูลที่ส่งเนี่ยมีความแม่นยำนะครับฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ทาง APX เนี่ยคิดว่ามีประสิทธิภาพที่สามารถตอบโจทย์ของธุรกิจด้านโลจิสติกส์ได้เป็นอย่างดีครับ
ผมว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างปรับตัวแล้วก็เข้าใจลูกค้าเข้าถึงลูกค้าได้อย่างรวดเร็วอะครับก็ยังไงก็เชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาลองใช้บริการดูได้ครับ